มูลนิธิชินบัญชร องค์กรสาธารณประโยชน์ มอบให้คณะมิตรประสาน ถ่ายทอดความปรารถนาดีของ พระผู้เป็นเจ้าแห่งสวรรค์ องค์เง็กเซียนฮ่องเต้ สู่มวลมนุษย์ เพื่อให้สัตว์โลกพ้นจากความทุกข์ ได้รู้จักคุณธรรมของความเป็นมนุษย์ และได้ตระหนักถึงบาปบุญคุณโทษ ในละครวิทยุ ท่องขุมนรก จากบทละครวิทยุของวีระยา ภมรเดช พระบรมราชโองการของพระผู้เป็นเจ้าแห่งสวรรค์นี้ แปลจากต้นฉบับภาษาจีนโดยคุณชัย ตันอัธนาวิน แห่งสำนักเผยแผ่คุณธรรมเต็กก่าจีชวงเกาะ ดังท่านจะได้รับฟังละครวิทยุเผยแผ่คุณธรรม ท่องขุมนรก ได้ณบัดนี้
เนื่องจากปัจจุบันศีลธรรมถูกละเลยถึงขั้นเสื่อมทราม สัตว์โลกมีแต่ความโลภ โกรธ หลง ครอบงำ จนเป็นเหตุให้เกิดทุกข์เข็ญไปทั่ว
เฮ้ยนี่ของฉัน ฉันไม่ให้
ของฉันต่างหากฉันไม่ให้โว้ย
เอ้ยนี่ก็ของฉันนะไม่จะไม่ให้เว้ยเฮ้ย
จะกล้าโวยกับข้าเหรอ งั้นเอากำปั้นนี่ไปกิน
เอามานี่เอามานี่
อย่าคิดว่ามีมือคนเดียวนะ
ไง
ฉันก็มี นี่
เอาเลย ชกมันเลย ชกมันเลย และแล้ว ด้วยความปรารถนาดีของพระผู้เป็นเจ้าแห่งสวรรค์ ที่ทรงมีพระประสงค์จะช่วยสัตว์โลก ให้พ้นจากพิษร้ายของกิเลสตัณหา ให้ทุกคนได้ตระหนักถึงบาปบุญคุณโทษ และเกรงกลัวต่อพระอาญาฟ้าดิน พระองค์จึงทรงอาราธนา สมเด็จองค์พระจี้กงวาฮุก มาแสดงบุญญาภินิหารด้วยการปรากฏพระองค์ให้ชาวโลกเห็น โดยใช้ยานผ่านร่างสังขารของนายเอี้ยเซี่ยงเซ็ง ณ ศาลาเซี่ยเฮียงตึง นครไทจุงเกาะไต้หวัน และจากนั้นจะได้นำกายทิพย์ของนายเอี้ยเซี่ยงเซ็งแห่งศาลาเซี่ยเฮียงตึงเดินทางไปท่องยมโลกเพื่อนำเหตุการณ์ในขุมนรกมาสร้างหนังสือชื่อท่องขุมนรกแล้วแจกจ่ายแก่เหล่าศาสนิกชนเป็นธรรมทานเพื่อเป็นข้อเตือนใจให้ทุกคนประพฤติดีประพฤติชอบดำรงตนอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้องตามทำนองคลองธรรมหลุดพ้นจากห้วงทุกข์มีชีวิตที่ผาสุกร่มเย็น สมเด็จองค์พระจี้กงอัวฮุก ทรงมีพระชนชีพอยู่ในสมัยราชวงศ์สอง ท่านทรงใช้ธรรมะช่วยมวลมนุษย์ให้หลุดพ้นจากห้วงทุกข์จนได้รับขนานนามว่าพระอัวฮุก หมายถึงพระพุทธที่ยังมีชีวิต ครั้นแล้ว วันที่แปดเดือนกันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า อันเป็นวันมหามงคลที่ทุกคนรอคอยก็มาถึง วันนี้เป็นวันที่สมเด็จเทพเจ้าองค์กวน ประธานศาลาเซี่ยเฮียงตึงเสด็จประทับทิพยยานเพื่อประกาศข่าวสำคัญแก่เหล่าศาสนิกชนที่มารวมตัวกันแน่นศาลาเซี่ยเฮียงตึง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสลึงอย่าบังปากสิวะ
ใครวะใครใครเป็นสลึงใครเป็นสลึงเป็นบากวะอาเตกอฮะ ลือดิพูกเบืองอ้วเป็นสลึงแล้วลือเป็นบากฮะ ลือมาถึงศาลาเสี่ยเฮียงตึงแห่งนครไทยจุงเกาะไต้หวันแห่งนี้ที่หลังอัวนา ลือก็ต้องเป็นสลึงสิ และก็ต้องยืนข้างหลังส่วนอ้วมากล่องลืออ้วต้องเป็นบากต้องได้ยืนข้างหน้า
<laughs> โอ้โหเราเลยอ่ะลือก็ทำเป็นฟืนเป็นไฟไปเลยนะเก็บหลังเอ้ยเนี่ยเออนั่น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 
เออ เออ
ดูสินะอ่ะผู้ชายคนดูแลศาลาเสียเฮียงตึงเดินเดี๋ยวมานั่งแล้วใช่ไหม เอออ่ะผู้ชายเออ เออมา <laughs> วังนี้นี่แต่งตัวหล่อเชียวนะเมื่อวางเนี่ยยังเห็นลือกวากสังลาเหยงเหยงเหยงแหละเป็นจับกังหน้ามอมยังกับตัวกระปอมอยู่เลย
เออวังนี่อากุ้ยช่ายนะอีทำหน้าที่ผู้ประกาศประจำศาลาแล้วลือไปกวงติงอีเออลือนี่ปากหมาดีหว่าเออปากหมาจริงๆอาเต้กอ ไปว่าอีหน้าเหมือนตัวกระปอมได้ไงวะ อีเป็นคงดูแลศาลาเสี่ยเฮียงตึงนะว้อยนอกจากให้เกียรติอีบ้างสิ
อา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 เต็กกออากิมรังอ่ะโดยเฉพาะอาเต็กกออ่ะ พวกเรือช่วยหุบปากกันหน่อยสิ
หกพามาอากู้ชายอ่ะ
ก็สมเด็จเทพเจ้าองค์กวนประธานศาลาเสี่ยงเฮียงตึงกำลังจะเด็ดพระพิยานนะสิ
ประทับทิพยางทำไมอ่ะ
ลือดีเลิกสงสัยสักทีได้ไหมอาเตกอแล้วฟัง อ่ะอากุ้ยช่าย ลือไปประกาศให้เหล่าศาสนิกชนที่มาออกกังแน่งศาลาเสี่ยเหียงตึงแห่งนครไทยจุงแห่งนี้นะได้รู้พร้อมๆกันเลยว่า สมเด็จเทพเจ้าองค์กวดประธานศาลาเสี่ยเฮียงตึงจะเสด็จประทับทิพยานทำไม
ศาสนิกชนผู้ใจบุญที่มาชุมนุมกันณศาลาเซียงเฮียงตึงนครไทยจุงเกาะไต้หวันแห่งนี้โปรดฟัง บัดนี้สมเด็จเทพเจ้าองค์กวนประธานศาลาเซียงเฮียงตึง จะเสด็จประทับทิพยานเพื่อบอกข่าวสำคัญ ขอให้ทุกคนอยู่ในความสงบ
อ่ะนั่ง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 ในในเอียเสียงเซ็ง นั่งนิ่งสงบแล้วอาเกมลัง สงสัยว่าสมเด็จเทพเจ้าองค์กวง ประธานศาลาเสี่ยเฮียงตึงเสด็จประทับทิพยางแล้วนะ
เร็วเลยหยุดพูดสักทีสิอาเตกอ ว่าจะฟังว่าสมเด็จเทพเจ้าองค์กวงอีจะประกาศว่าอย่างไง
ข้าสมเด็จเทพเจ้าองค์กวน ประธานศาลาเสี่ยเฮียงตึงแห่งนครไทยจง ขอประกาศว่า บัดนี้ องค์เสนาบดีฝ่ายในของพระผู้เป็นเจ้าแห่งสวรรค์ผู้อัญเชิญพระราชสารพระบรมราชโองการในองค์เง็กเซียนฮ่องเต้ กำลังเสด็จมาศาลเสี่ยเฮียงตึงแล้ว ขอยมบาลประจำเมืองเทพทั่วไป และเหล่าสานุศิษย์จงตั้งแถวรอถวายการต้อนรับด้วยความสงบ
และบัดนั้น องค์เสนาบดีฝ่ายในของพระผู้เป็นเจ้าแห่งสวรรค์ได้เสด็จประทับทิพยานและประกาศให้ยมบาลประจำเมืองเทพทั่วไปและบรรดาสานุศิษย์ได้รับฟังอันเป็นคำประกาศที่สำคัญและศักดิ์สิทธิ์ยิ่ง
ข้าพเจ้า องค์เสนาบดีฝ่ายใน ของพระผู้เป็นเจ้าแห่งสวรรค์ ขออัญเชิญ พระบรมราชโองการขององค์เง็กเซียนฮ่องเต้ มาอ่านประกาศให้ทราบทั่วกัน ดังความต่อไปนี้ เง็กเซียนฮ่องเต้ พระผู้เป็นเจ้าแห่งสวรรค์ มีพระบรมราชโองการให้ประกาศว่า ข้าพเจ้า ประทับอยู่บนสวรรค์วิมาน ได้เห็นศีลธรรมในมวลมนุษยชาติเสื่อมทราม ต่ำสุด และคนพวกนี้ ยังเห็นว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์กับภูตผีวิญญาณไม่มีจริง เป็นเหตุให้พวกเขา กระทำสิ่งต่างๆโดยไม่เกรงกลัวต่อบาป ดังนั้น เพื่อโปรดสัตว์โลกที่หลงผิดให้กลับตัวเป็นคนดี ข้าพเจ้า จึงมีบัญชาให้สร้างทิพย์คัมภีร์ ชื่อ ท่องขุมนรกขึ้น เพื่อแจกจ่ายไปยังบุคคลทั่วไป โดยจะได้อาราธนา สมเด็จองค์พระจีกงอัวฮุก เป็นองค์นำกายทิพย์มนุษย์ ผู้เป็นร่างทรงเอก ชื่อนายเอี้ยเซี่ยงเซ็ง เดินทางไปยมโลก เพื่อนำภาพเหตุการณ์ในขุมนรก มาเปิดเผยในโลกมนุษย์ เพื่อเตือนใจให้มนุษย์หยุดสร้างบาป และการนี้ได้มอบหมายให้สมเด็จเทพเจ้า เง็กฮือทงจื้อ เป็นผู้ถ่ายทอดเหตุการณ์ในขุมนรกกลับสู่โลกมนุษย์ ผ่านร่างสังขาร นายเอี้ยเซี่ยงเซ็ง ขอให้เริ่มดำเนินการท่องขุมนรกได้ณบัดนี้
จากนั้น วันแรกของการเดินทางท่องขุมนรก ตามพระบรมราชโองการขององค์เง็กเซียนฮ่องเต้ผู้เป็นเจ้าแห่งสวรรค์ก็มาถึง นั่นคือวันที่สิบกันยายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสิบเก้า เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วนี่ทะเลาะกันอีกแล้วเด็กสองคนนี่มันยังไงกันนะ
เอ๊ะ วังนี้นี่ผู้คงที่ศาลาเสี่ยเฮียงตึงแห่งนี้ช่างเยอะแยะมากมายนะ เขามาทำอะไรกันนักหนาวะเนี่ย
อ้าว ก็เหล่าศาสนิกชนเขาก็มาสนองพระบรมราชโองการขององค์เง็กเซียนฮ่องเต้ในการสร้างหนังสือทิพย์คัมภีร์ท่องขุมนรกนะสิ และก็มาเพื่อให้กำลังใจเอี้ยเซี่ยงเซง ซึ่งเป็นร่างทรงเอกที่จะถอดกายทิพย์ออกเดินทางไปยมโลกด้วยเด็ดสิ
แล้วแล้วทำไมมันต้องให้กำลังใจกันวะ
หรือคุยกับอาเต็กกอรู้เรื่องไงไว้อากิมลัง อีหลับหลับตื่นตื่นน่ะ อะไรอีก็ไม่รู้เรื่องสักอย่าง
เออใช่ใช่ใช่ไม่ใส่ใจอะไรกับใครเข้าแบบนี้นะปล่อยให้อีมั่วทำบาปโดยไม่รู้วิธีป้องกันแล้วให้อีตกนรกหมกไหม้ไปเลยดีกว่านะ
อ่า แล้ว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 แหมอย่าเล่นนะทำเป็นโวยวายนะอาเกมลังนะนี่เนี่ยถ้าอ้วนไม่ใส่ใจแล้วอ้วนจะถอดสังขารมาถึงศาลาเสียแห่งตึงในวังที่ถอดกายที่ไปท่องยมโลกของนายเอี่ยเสียงเสงทำไม น่ะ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 นายเอี่ยเสียงเสงอยู่นั่นไอ้นั่นนี่อ้วนขอไปคุยกับเขาได้ไหมอากุชายคนดูแลศาลาน่ะ
ได้แต่หรือมีมีเวลาแป๊บเดียวอะ เดี๋ยวสมเด็จพระจี้กงอ้วฮุกจะเสด็จถึงแล้วนะ
เอี่ยเสียแสง ช้างชื่อเต็กกอนะเป็นศาสนิกชน วันนี้เป็นวันที่ท่านนะจะถอดกายทิพย์ไปท่องยมโลก ท่านพร้อมแล้วใช่ไหมครับ
ผมกินเจเพื่อปฏิบัติภาระหน้าที่สำคัญ และเวลานี้กำลังรอรับเสด็จสมเด็จองค์พระเจ้าจี้กงอ้วฮุก ผมกำลังพยายามทำใจให้มั่นคง เพราะว่าการถอดกายทิพย์เนี่ยเดินทางไปท่องยมโลก ไม่เหมือนกับการประทับทรงตามปกติ หากจิตใจผมไม่มั่นคงพอทุกอย่างก็จะล้มเหลวหมดขอรับ
พวกเราศาสนิกชนถึงได้มาให้กำลังใจท่านเอียเซงเซงกันเนืองแน่นศาลาเซี่ยเฮียงตึงนี่ไงคะ เออแล้วกระบะทรายกับกิ่งหลิวเนี่ยเอาไว้ใช้ทำอะไรคะท่านเอียเซียงเซง
อ๋อ เมื่อผมถอดกายทิพย์เดินทางไปยมโลก สมเด็จเทพเจ้าเง็กฮือท่งจื้อก็จะใช้ธรรมจักษุถ่ายทอดสิ่งที่ผมพบเห็น โดยให้ผมเนี่ยใช้กิ่งหลิวเขียนข้อความลงบนกระบะทราย และเหล่าสานุศิษย์ก็จะจดบันทึกข้อความไว้เพื่อสร้างหนังสือท่องขุมนรก ตามพระบรมราชโองการขององค์เง็กเซียนฮ่องเต้ อุ๊ยนั่นนายกุยช่ายกำลังจะประกาศแล้วครับ
บัดนี้สมเด็จองค์พระจี้กงอ้วฮุก จะได้เสด็จมาประทับทิพยยาน ในร่างสังขารเอี้ยงเซี่ยงเซ็ง เพื่อนำกายทิพย์ของเอี้ยเซี่ยงเซ็งเดินทางไปยังยมโลกแล้ว
ล่วงเข้าวันที่สิบเดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า สมเด็จองค์พระจี้กงอัวฮุก ก็เสด็จจากสวรรค์มาประทับทิพยานผ่านร่างสังขารของนายเอี้ยเซี่ยงเซ็ง ณ ศาลาเซี่ยเฮียงตึง แห่งนครไทจง และเมื่อพระองค์เสด็จถึงก็พบนายเอี้ยเซี่ยงเซ็งหมอบคารวะอยู่
สมเด็จองค์พระจี้กงอัวฮุก พระผู้เป็นเจ้าแห่งสวรรค์
สวรรค์หรือนรกอยู่ในหัวใจนี้ ทั้งชั่วดีอยู่ที่คิดกระทำหนา พระจี้ฮุกคืนนี้จะนำพา เอี้ยเสงมานั่งพุ่มบัวไปด้วยกัน เอี้ยเสง
ครับ
เจ้าพร้อมจะเดินทางไปขุมนรกในยมโลกพร้อมกับข้าหรือไม่
พร้อมขอรับพระอาจารย์จี้กง เออว่าแต่ท่านอาจารย์บอกจะไปท่องเที่ยวยมโลก แล้วม้าเทพหรือฐานบัวที่จะใช้เป็นพาหนะในการเดินทางอยู่ไหนแล้วขอรับ
เอี้ยเซง
ครับ
การเรียกพาหนะเพื่อเดินทางไปขุมนรก แสดงว่าผู้เรียกคิดว่าขุมนรกมีทางไป ที่จริงขุมนรกไม่มีทางไป
อ้าว แล้วถ้ากระผมอยากไปแล้วขอรับพระอาจารย์จี้กง
เจ้าก็จงเลิกทำตัวให้เป็นทาสความโลภโกรธหลง แล้วเจ้าจะไปได้โดยไม่ต้องใช้พาหนะใดๆเลยเอี้ยเซง
เออแล้วถ้ากระผมไม่อยากไปแล้วครับไม่อยากไปแล้ว
เจ้าก็จงเดินอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้องตามทำนองคลองธรรม
ก็หมายถึงเส้นทางความดีใช่ไหมครับ แต่ว่าการทำความดีนี่มันลำบากนะครับพระอาจารย์
ใช่ เส้นทางที่ถูกต้องตามทำนองคลองธรรมมักขรุขระ เต็มไปด้วยขวากหนาม แต่หากเราอดทนเดินจนสุดทางชีวิต เราจะถึงสวรรค์วิมาน เอาล่ะ พระอาจารย์จะเนรมิตดอกบัวขึ้น แล้วเจ้ากับเราจะนั่งฐานบัวไปด้วยกัน
อืมฐานบัว ฐานบัวเคยฟังแต่เสียงเล่าลือไม่เคยเห็นด้วยตาตัวเองสักทีครับพระอาจารย์ วันนี้เราจะได้เห็นแล้วเฮ้อ แล้วไหนอยู่ไหนล่ะครับ
ณ บัดนั้น สมเด็จองค์พระจี้กงอัวฮุก ก็สวดพระคาถาสัจธรรม และพลันเมื่อสิ้นเสียง ฐานบัวขาวก็ปรากฏขึ้น
โอ้ยโอ้ยโอ้ยพระอาจารย์ พระอาจารย์มีพุทธานุภาพอันสูงส่งหาที่สุดไม่ได้พอท่านสวดจบปุ๊บดอกบัวก็มาปั๊บเลย เออคือแต่เท้ากระผมไม่สะอาดจะขึ้นได้หรือขอรับพระอาจารย์
หากใจเจ้าบริสุทธิ์ ถึงเนื้อตัวไม่สะอาดเจ้าก็ขึ้นได้ ก้าวขึ้นมาเลย
ครับ อ่า
หืม
กระผมขึ้นมาแล้วครับ
หืม
อุ้ย ทำไมมันไม่โคลงเคลงแล้วครับ
เจ้าอยากให้โคลงใช่ไหมเอี้ยเซง
อื มเออไม่ไม่ขอรับพระอาจารย์ไม่ครับนิ่งนิ่งแน่นแน่นอย่างเงี้ยดีแล้วขอรับพระอาจารย์ครับ
อืม เอาล่ะ หลับตา
หลับตาครับ
อืม บัดนี้พระอาจารย์จะพาเจ้าเดินทางมุ่งสู่ขุมนรกแล้ว
เอ้ยไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วขุมนรกรอเอียเซงอยู่แล้ว หยุดแล้วครับพระอาจารย์จี้กงดอกบัวหยุดแล้วครับ
หยุดแล้วเจ้าก็ลืมตาสิเอี้ยเซง
ลืมแล้วครับ อุ้ยโอ้ยที่ที่ที่นี่คือที่ไหนครับ
แล้วเจ้าเห็นอะไร
โอ้โห ภูเขาสูงใหญ่ครับ บนหน้าผามีตัวหนังสือเขียนว่า ภูเขาหัวใจ โอ้โหหัวใจใครเนี่ยใหญ่โตขนาดนี้ แล้วก็ยังมีแสงเป็นประกายสีทองสะท้อนเข้าตาด้วยอีอืมทนไม่ไหวแล้วครับแสบตาครับพระอาจารย์
เอี้ยเซง
ครับ
พยายามลืมตา แล้วดูด้านบนภูเขาสิ เจ้าเห็นอะไร
อืม มีถนนทอดขึ้นไป แล้วก็มีประตูขอรับพระอาจารย์
นั่นแหละ ทางเข้าสู่สวรรค์วิมาน แล้วดูด้านล่างภูเขาสิ เจ้าเห็นอะไร
ด้านล่าง เห็นถนนเหมือนกันครับ ทอดสู่ปากถ้ำ และก็ในถ้ำ โอ้ยพระอาจารย์มืดตื้อๆเลยครับ มันคืออะไรครับเนี่ย
อยากไปไหม
ไม่ไม่อยากครับ
มันคือถ้ำขุมนรก
อุ้ยถ้ำขุมนรกโอ้ย
ใช่ แล้วเจ้าเห็นนั่นไหม ที่กำลังเคลื่อนไหว
ไหนครับ โอ้โอ้ เห็นแล้วครับโอ้ยคนครับ กำลังเดินมาถึงทางแยกว่าจะไปถนนเส้นบนหรือเส้นล่างครับ เอ๊ะแล้วพวกนั้นทำอะไรครับ ทำไมต้องยกมือขึ้นป้องหน้าแล้วก็หยีตาอย่างนั้นล่ะครับ
พวกเขาเจอแสงเป็นประกายสีทองสาดเข้าตาแบบที่เจ้าเจอไง
อืม
พวกนี้คือดวงวิญญาณทั้งนั้น
ว้าย ผีแล้วครับพระอาจารย์ผี กลับแล้วครับกลับ โอ้ย นั่น พวกนั้นจะหล่นลงไปที่ถนนด้านล่างแล้วครับพระอาจารย์
โอ้ยแสบตา แสงอะไร โอ้ ทำไมมันจ้าจ้าขนาดนี้โอ้มองอะไรไม่เห็นเลย
โอ้ย ฉัน ฉันก็มองไม่เห็น โอ้ย แล้วทำไมอีพวกเขาเดินสบาย ไม่มีท่าว่าจะแสบตาเหมือนเราเลย โอ้ย นี่เราจะไปทางไหนอ่ะ โอ้ย หล่นแล้วหล่นแล้วหล่นแล้วฉันหล่นแล้ว
ฉันก็หล่นด้วยโอ้โอ้ยหล่นแล้วหล่นแล้วช่วยด้วย
โอ้ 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 ย ช่วยด้วย
เอี้ยเซง
ครับ
ผู้มีใจบริสุทธิ์เมื่อหมดอายุไข ร่างวิญญาณ จะเดินไปยังประตูสวงสวรรค์ แต่พวกจิตใจโสมม ก่อกรรมบาปหนาชั่วช้าเอาไว้ พวกเขาจะถูกแสงสีทองจัดจ้าสาดเข้าตาจนมองไม่เห็นทาง และหล่นลงไปยังถนนทอดสู่ขุมนรกอเวจี
ขุมนรกอเวจี ที่เรากำลังจะเข้าไปดูกันใช่ไหมครับ
ใช่ เตรียมตัวให้พร้อม
เออเออพระอาจารย์ครับ
อืม
ขอกลับไปตั้งหลักที่ศาลาเสี่ยเฮียงตึงก่อนได้ไหมครับคือกระผมปวดห้องน้ำนะครับ ได้โปรดนะครับ แค่เห็นปากทางเข้าก็เข่าอ่อนแล้วล่ะครับกลับก่อนได้ไหมครับอุ้ยอุ้ยนี่ดอกบัวอย่าเพิ่งขยับสิอย่าเพิ่งขยับอย่าเพิ่งขยับสิ
เอี้ยเซง
ขอรับ
เพิ่งได้เห็นเพียงเท่านี้เจ้าก็เกิดความขลาดกลัวซะแล้วเหรอ
เออคือคือ
แล้วอย่างนี้จะปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายให้สำเร็จได้ยังไง
คือกระผมขอประทานอภัยขอรับ กระผมจะไม่ทำเช่นนี้อีกแล้วขอรับ
ดีมาก ขึ้นฐานบัว แล้วหลับตาซะ
ขอรับ
ลืมตาได้แล้วเอี้ยเซง แล้วลงจากฐานบัวซะ
ขอรับพระอาจารย์ เอ๊ะ ไหนพระอาจารย์บอกว่าจะพาไปดูขุมนรกอเวจี และพากระผมมาที่สระน้ำอะไรเนี่ย สระขนาดใหญ่ น้ำเป็นสีฟ้าใสสะอาด ไม่มีระลอกคลื่นสักนิดนึง โอ้แน่ มีตัวหนังสือลอยขึ้นมาด้วย เขียนว่า สระน้ำใจสะอาด หมายความว่ายังไงขอรับ
ด้วยความที่สังขาร และตาเนื้อในความเป็นมนุษย์ของเจ้ายังคงอยู่ เลยทำให้เห็นอะไรในขุมนรกได้น้อยเหลือเกิน ข้าจะให้เจ้าลงไปอาบ ร่างกายและจิตใจจะได้สะอาด และได้ธรรมจักษุคือตาทิพย์
เออคือตอนนี้เป็นฤดูหนาวน้ำในสระคงจะเย็นน่าดูเลยครับกระผมไม่กล้าลงไปแล้วครับเดี๋ยวเป็นหวัดนะครับ
ไม่ลงใช่ไหม
เออเออครับครับ
งั้นข้าจะผลักเจ้าลงไปก็ได้ นี่
กระผมว่ายน้ำไม่เป็นพระอาจารย์ช่วยด้วย กระผมว่ายน้ำไม่เป็นขอรับพระอาจารย์
ขอให้น้ำในสระได้ชำระล้างสักครู่เถอะ จิตใจและตาของเจ้าจะได้แจ่มใส
สมเด็จองค์พระจี้กงอัวฮุก มองเอี้ยเซงที่จมดิ่งลงสู่ใต้ผิวน้ำไปเรื่อยๆ ยังไม่คิดที่จะช่วยเหลือแต่อย่างใด ทันใดนั้น ยมเทพเฝ้าสระที่แต่งกายคล้ายนักรบก็ปรากฏกายขึ้น
ข้าขอกราบนมัสการพระจีกงอัวฮุก ข้าคือยมเทพเฝ้าสระแห่งนี้ ไม่ทราบว่าท่านผลักมนุษย์ผู้นั้นตกลงไปในสระน้ำเพื่อประสงค์สิ่งใดกัน ในเมื่อนี่เป็นสระน้ำสำหรับพระกับเซียน และองค์พระผู้สูงส่งในสามภพใช้อาบกันเท่านั้น
เรื่องนั้นอาตมาก็รู้อยู่ ชายผู้นี้เดินทางมากับอาตมา เพื่อมาหาข้อมูล เขียนคัมภีร์ท่องขุมนรก แต่เขายังมีกิเลสของมนุษย์พอกหนาอยู่ อาตมาจึงผลักให้เขาลงไปในสระ ให้น้ำได้ช่วยชำระล้าง เพื่อให้สิ่งล้ำค่าที่จมปลักอยู่ในโคลนตม กลับกลายเป็นเพชรน้ำหนึ่งขึ้นมาอีกครั้ง ตามธาตุแท้ดั้งเดิมของเขา
ข้าเข้าใจแล้ว งั้นข้าจะลงไปงมขึ้นมาเดี๋ยวนี้ ถ้านานเกินไปจะสายเกินแก้
ดี จงจัดการเถอะ
ยมเทพพุ่งตัวลงไปเอาตัวเอี้ยเซงขึ้นมาจากสระ แต่ทว่า เขาหมดลมหายใจเสียแล้ว
พระจี้กงโอฮุก ชายผู้นี้หมดลมหายใจซะแล้ว รายนามผู้แสดงมีดังต่อไปนี้ อาทร พาทีพัฒนะ ลินดาเกษริ บุญเกื้อ kuanhavech เปรมกมลโชติกเสถียร พนาลัยเจียมจิต วินัยสุวรรณหงส์ โรจน์ราชสีมา อันธิการสุจันศรี ปัทมาภรณ์โคตรวงจันทร์ และคชาสิทธิธรรมจิต ธีระบุญยฤทธิ์ให้เพลงและเสียงประกอบ โชวิวัฒน์สตูดิโอ ให้การสนับสนุนห้องบันทึกเสียง ขอเชิญท่านติดตามรับฟังละครวิทยุท่องขุมนรก ตอนต่อไป ได้ทางสถานีวิทยุแห่งนี้ มูลนิธิชินบัญชร องค์กรสาธารณประโยชน์ ขออนุโมทนาบุญแด่พุทธศาสนิกชนผู้มีจิตอันเป็นกุศล ร่วมบริจาคสมทบทุนสร้างสื่อเสียงธรรมะ ละครวิทยุ ท่องขุมนรก เพื่อเผยแผ่หลักธรรมะซึ่งพระพุทธองค์ตรัสไว้ดีแล้ว ให้ผู้คนตระหนักเกรงกลัวต่อบาป ขอบุญกุศลในครั้งนี้ส่งผลให้ท่านและท่านผู้ฟังประสบแต่ความสุขความเจริญตลอดไป